ครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูรถกระบะนะครับ 4 wheel นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับและผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับสภาพสวยมากนะครับเดิมแท้จากโรงงานทั้งคันนะครับได้เป็นเกียร์ออโต้แถมไมล์น้อยเพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดรถคันนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำดูนะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota revo นะครับ Prerunner นะครับ4ประตูนะครับ4 wheel นะครับปี 2015.16 นะครับสำหรับคันนี้นะครับทางบริษัทเพชรยนต์เรานะครับเปิดขายอยู่ที่ราคา 699,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นตัว 2.8 นะครับตัว G ตัวท็อปสุดด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับในโฉมนี้นะครับเป็นโฉมก่อนตัว Minor Change นะครับเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ4เส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับมีโลโก้นะครับ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของไฟนะครับ ไฟหน้าคันนี้เป็นโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วนะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับตกแต่งสวยงามนะครับและมีไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะก็มีไฟตัดหมอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้เนาะ ก็ได้เป็นสีดำนะครับคันนี้เป็นสีดำเงานะครับสวยงามนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้นะครับเป็นล้ออัลลอยเดิมแท้จากโรงงานขอบ 17 นะครับในส่วนของยางนะครับคันนี้ได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone นะครับปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 37 ก็ถือว่าเป็นยางใหม่ๆเลยนะครับ ตัวดอกยางนะครับร่องลึกๆนะครับยางนิ่มๆนะครับสภาพยางนะครับพร้อมใช้งานนะครับได้อีกเป็นปีนะครับชุดซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานนะครับรับประกันคุณภาพนะครับว่าไม่มีชนนะครับไม่มีชนจมน้ำนะครับหรือพลิกคว่ำแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ ก็ภาษีพรบนะครับเดี๋ยวเราต่อให้เป็นปีใหม่เลยนะครับคันนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอบคันนะครับมีบันไดทางขึ้นให้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างคันนี้นะครับเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED นะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของมือจับนะครับคันนี้ได้เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับดูสวยงามนะครับร่องรอยการใช้งานนะครับบอกเลยว่าน้อยมากๆนะครับรถเดิมๆสภาพสดๆเลยนะครับที่เรามารีวิวให้ดู นะครับรถเดิมๆสภาพสดๆนะครับ นี่นะครับตัวแม็กไลเนอร์นะครับร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะครับน้อยมากนะครับรถคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับสภาพเดิมบอดี้เดิมเลยนะครับให้มาเห็นกันเลยนะครับเป็น4 wheel นะครับคันนี้เป็น4 wheel นะครับ ในส่วนของกันชนหลังนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับของการโดนชนหรือโดนสะกิดเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะฝากระโปรงท้ายนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับกล้องนะครับ ถอยหลังนะครับ ติดกับตัวรถนะครับ และไฟเบรกดวงที่3นะฮะสำหรับคันนี้สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ มีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ สวยแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครได้คันนี้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เสียใจแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ด้วยตัวรถเรือนไมล์สภาพบอดี้นะครับ ด้านนอกด้านในนะครับ สมบูรณ์ 100%เลยนะครับ เป็นรถที่มีสภาพเดิมทั้งคันและสวยมากนะครับ สวยมากอะไหล่เดิมหมดเลยนะครับ ทั้งคันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดภายในนะครับ เดี๋ยวผมพาดูกันต่อเลยนะครับ โทนสีด้านในนะครับ เป็นสีดำล้วนนะครับ สวยงามตกแต่งด้วยขอบสีเทาบ้างนะครับ สีเงินบ้างนะครับ เป็นโครเมียมเล็กน้อยนะครับ ชุดแผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตรงมือที่พักแขนนะจะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ เป็นปรับขึ้นลง Full Auto นะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ มีระบบ central lock นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมแข็งแรงทนทานนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยนะครับ เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ หรือปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น Multi Function นะครับ มี Airbag ทั้งหมด 4 ลูกนะครับ รถคันนี้นะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction เรียบร้อยนะครับ มีระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะครับ เมื่อกี้เรือนไมล์ผมลืมเอากุญแจมานะ แต่เรือนไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 24,000 โลนะครับ 24,000 โลไมล์แท้แน่นอนนะครับ คันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ อยู่ที่ 24,000 โลนะครับ ลูกค้าเหมือนได้รถใหม่นะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ เรารับประกันคุณภาพนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ เป็นแบบหนังนะครับ หนังเย็บนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีดำสวยงามนะครับ มีช่องแอร์นะครับ ตกแต่งนะครับ และหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ Android แบบทัชสกรีนนะครับ มีระบบนำทาง Navigator ให้นะครับสำหรับคันนี้นะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ และก็แอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ มีช่องชาร์จไฟต่างๆนะครับ อยู่ด้านล่างถึง 2 ฝั่ง มีระบบการลื่นไถลนะครับ ขึ้นเขาลงเขา นะครับ มีโหมด Eco นะครับ และ Power Mode นะครับ เกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตกแต่งฐานด้วยสีดำเงานะครับ สวยงามนะครับ ในส่วนของเบาะคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลไหมนะครับ สีน้ำตาลไหมนะครับ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีขาวสวยงามเลยนะครับ ทรงเบาะดูดีนะครับ แล้วก็กระชับไหล่นะครับทำให้ขับรถระยะไกลไม่เมื่อยนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ ไม่มีรอยปุนะครับ หรือรอยยับหรือใช้งานที่เยอะนะครับ จน น่าเกลียดนะครับ บอกเลยว่าสภาพเบาะเดิมทั้งคันนะครับ เบาะเดิมทั้งคันนะครับ เน้นย้ำนะครับ สวยมากนะครับ สภาพเบาะอย่างดีพร้อมใช้งานนะครับ และเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับฝั่งคนขับ นะครับสำหรับฝั่งคนขับนะด้านในนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ หรือทำการทำความสะอาด maintenance นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สภาพเดิมสดนะครับ ยังสวยขนาดนี้เลยนะ ถ้าเราทำการ คลีนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากเหมือนลูกค้าได้รถป้ายแดงเลยนะครับกับไมล์เพียง 24,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ ด้านหลังนะครับมีช่องเก็บของให้นะครับถึง2ฝั่งนะครับมีที่ เกี่ยวถุงเนาะประมาณนั้นนะครับทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันและมีแอร์ตู้หลังให้ด้วยนะครับสำหรับจุดตรงนี้นะครับก็บอกเลยว่าฟังก์ชันด้านในก็ค่อนข้างครบเลยนะครับครบเลยนะครับเป็นรถกระบะที่มีฟังก์ชันเหมือนรถเก๋งเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหลังเป็นเบาะหนัง3แถวนะครับสีน้ำตาลไหม้เช่นเดียวกันนะครับมีที่พักแขนนะครับและมีที่วางแก้วได้2จุดเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ ด้านบนหลังคาก็สภาพเดิมนะครับสดแท้นะครับเดิมๆจากป้ายแดงเลยนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถมือเดียวและรถคันนี้มีประวัติศูนย์นะครับมีประวัติศูนย์ทุกระยะเลยนะครับเป็นไมล์แท้ๆนะครับ 24,000 โลเท่านั้น นี่ผมเปิดปิดประตูมันก็ขึ้นนะครับก็ 24,077 โลนะครับ 24,077 โลนะครับรับประกันนะครับเป็นไมล์แท้ 100% นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับ 4 wheel คันนี้นะใครที่หา Revo 4 wheel เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะตอบโจทย์แน่นอนผมบอกเลยว่า 4 wheel Revo นะครับค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับในประเทศไทยนะครับที่จะได้เป็นสภาพแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องลังเลนะครับไม่ต้องลังเลนะครับสามารถจองเข้ามาก่อนและมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับที่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับหรือโทร 089-480-7362 ก็ได้นะครับผมไอเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการเลยนะครับจองก่อนแล้วค่อยมาดูรถก็ไม่เสียใจนะครับถ้าลูกค้าไม่ถูกใจนะครับรับเงินจองคืนไปเลยนะครับเราไม่ยึดนะฮะเราไม่ยึดนะครับอันนี้ผมรับประกันนะครับรับประกัน 100% เลยนะครับใครสนใจนะครับมาดูรถด่วนนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับกับ Revo 4 Wheel ที่ไมล์น้อยเพียงเท่านี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับในประเทศไทยนะฮะและเป็นไมล์แท้แน่นอน 100% นะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับประวัติศูนย์เช็คประวัติได้เลยใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมถ่ายแผ่นเพจส่งไปให้แอดไลน์ผมมาได้เลยนะที่เบอร์ของผมเดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับสภาพเครื่องเดิมๆนะครับสดๆเลยนะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับมี ABS ให้นะครับรอยแต้มสีต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับจากโรงงานนะครับเครื่องสภาพยังสดใหม่นะครับสายพานนะครับใหม่ๆเลยนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ๆให้แล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมบอกเลยว่ารถสวยมากสภาพดีเครื่องฟิตสุดๆนะครับผมบอกเลยรับประกันนะครับตัวเครื่องนะครับเครื่องเดิมทั้งคันและรถไม่เคยชนแน่นอนนะครับนี่ผมถ่ายแผ่นเพจเลยนะครับลูกค้าสามารถเอาแผ่นเพจไปเช็คได้เลยนะครับกับที่ศูนย์นะครับกับประวัติรถคันนี้นะครับด่วนเลยนะครับใครสนใจนะครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ และมาดูในส่วนของน็อตนะครับฝากระโปรงนะครับเดิมๆไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะไปทำสี นะครับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับ แผงฉนวนกันความร้อนอยู่สภาพดีนะครับ 100%เลยนะครับคันนี้เหมือนลูกค้าได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ใครที่กำลังหา 4 wheel นะครับ หรือรถขับ 4 นะครับ แบรนด์ Toyota นะครับ Revo นะครับ ปี 2015 คันนี้นะ ย้ำราคาอีกครั้งนะครับ คันนี้อยู่ที่699,000 บาทเท่านั้นถือว่าไม่แพงนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะ ด่วนเลยนะครับ กับรถ Revo ไมล์เพียง 24,077 โลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ ทางบริษัทเพชรยนต์เรารับประกันนะครับ รถไม่เคยโดนชนนะครับพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตัดต่อแต่งสีทำเครื่องไม่มีนะครับ เป็นรถเครื่องเดิมมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจโทรมานะครับ 089-480-7362 นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ